สวัสดีค่ะและทุกคนอยู่ในช่องดูยังอ่ะ
สวัสดีครับ ดูยังเอ่ ย
เอาล่ะ
อายุยืนไหม มันเหมือนเป็นคำอวยพร
อายุมั่นขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยืน
อุ้ย
มันก็แปลกๆอะไร
อายุมั่นขวัญยืน
ยืนซะ
บอกว่านี่คือการเปิดศักราช
อ่าฮะ
แวมไพร์ซีรีส์เรื่องแรกของไทยใช่
เอาเหรอ
เพราะเดี๋ยวปีนี้จะมีแวมไพร์หลายเรื่องเลย
หลายเรื่อง
ใช
ที่จ่ออยู่นะที่เราเคยทำแบบ
่
reaction
ไป
ตัวอย่างไป
ใช่ใช่
อันนี้ก็
แต่อันนี้คือเรื่องแรกเปิดศักราชเลย
เอาเหรอมาเลยเหรอ
ใช่คือเล่นเลย
โอ้
EP 1แล้วที่เราจะดูตอนนี้ใช่
เอาเหรอ อุ้ย
นั่นแหละอุ้ยตื่นเต้นจังไม่มี Data อะไรเลย
ใช่
รอลุ้นว่าพี่แวมไพร์เขาจะเป็นยังไง
ใครตะใครเนี่ย
ใช่ยังไม่รู้จักใครเลยด้วย
เอาไม่รู้จักด้วย
ไม่มี Data ด้วย <laughs> ดูก่อนไงเดี๋ยวรู้จักทีหลัง
อ่ะ อยากพูดว่าทำเพลงไปดูกันเลยครับกับอายุมั่นขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยื น EP 1
หลายคนยังคงถกเถียงกันอยู่ว่าในโลกใบนี้ มีสิ่งมีชีวิตพิเศษอย่าง เอเลี่ยน มนุษย์ต่างดาว พวกกลายพันธุ์ พวกฮีโร่แบบในหนังที่มีพลังปกป้องโลก และอื่นๆ อาศัยปะปนอยู่กับมนุษย์เราด้วยหรือเปล่า แต่ก็ยังคงไม่มีใครรู้คำตอบได้แบบชัดเจน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะได้รู้
วะ
นั่นคือ
คนแรก
มาเหอะอยากเห็นแล้วมาเหอะมาเห็นเหอะยุงกัดไปหมดแล้ว
เฮ้ย หรือว่าเราต้องใช้ทางจิตสื่อสารวะ
หรือว่าเราต้องใช้ทางจิตสื่อสารวะ
ฮะ
พลังจิต
เอามือขึ้นมา ทุกคน เงยหน้า หลับตา
ไม่เห็น
อืม
โอเคพร้อม
อืม
หลับตานะทุกคน แล้วอธิษฐานในใจพร้อมกันว่า
อืม
อยากพบ
อืม
อยากเจอ
อืม
อยากเห็น
อืม
ช่วยออกมาปรากฏชัดๆตรงหน้าทีเถิด
ใช่ยูโอป่ะ
สาธุ
ผีมีสาธุด้วย
มันต้องสาธุด้วยเหรอวะ
เออ พร้อมกันเร็ว สาธุ
โอ้ยยังไง
หรอกระสือ
<laughs>
ดูดีๆลูก
ติดสปีด
ไม่พ้น
แสงจุดๆที่กำลังวิ่งไปนั้น เขาว่าเป็นแสงจากยานบินไม่ทราบชนิด และนั่นก็หมายความว่า
ทำมืออะไรของมึงไว้ผัก
ขอพลัง
ฮะ
มันอาจจะเป็นของมนุษย์ต่างดาวยังไงล่ะ
อ๋อ
ผู้ที่มาเยือนโลกมนุษย์
ต้มเลือดหมู
เอา
แวมไพร์ก็ต้องกินเลือดหมูติ
ต้มเลือดหมูเน้นเลือดครับ ที่หนึ่ง
เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
นั่งเลย
อุ้ยตัวเลิศ
เหมือนเดิมครับ
กลางร่มตอนคืน
วันนี้เอาข้าวได้ไหมคะ
เอาข้าวหนึ่งครับ
เฮ้ย
ก็บอกแล้วว่าใช่ ใช่ตั้งแต่เย็นนั่นแล้ว
อ๋อใช่ อุ๊ย ไม่ได้ดูเลย
จังหวะจากโคนอะ
ผู้ชายคนนี้ ดูแปลกๆแฮะ กางร่มเหรอ ตอนนี้เนี่ยนะ
เออ
ยังใส่แว่นดำอีก แสงแดดอะไรก็ไม่มีแล้วนะ ทำตัวดูลึกลับแฮะ แต่งตัวก็ไม่เหมือนมากินต้มเลือดหมูเลย
เดี๋ยวมากินต้มเลือดหมู โอ้
อะไรกันครับเนี่ย ทำไมมันชามใหญ่ขนาดนั้นน่ะ คนบ้าอะไรจะกินหมด
ดูแบบ
ต้มเลือดไง
ของจริง
พิลึก เออ เปล่านะ ไม่ได้แอบมอง กินเข้าไปได้ไงเนี่ย
หรอ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
หมดแล้ว
หมดได้ไงวะ หืม อีกชามเหรอ แปลกสุดๆกูเจอคนหนึ่งว่ะ
หุ่ม
ที่น่าจะมาเป็นกรณีศึกษา ตัวเดินเรื่องในสารคดีของเราอ่ะ
อ่า
ใครวะ
ก็คือ
ที่ว่ามีเรื่องคุยนี่เรื่องอะไรนะ
อุ้ยชาไข่มุก
เมื่อวานอ่ะ กูเจอคนหนึ่งที่ น่าสนใจ
แกมีชาแล้ว
น่าสนใจ
อืม
แต่ไม่ใช่ไข่มุก
คือ น่าสนใจแบบ แปลกๆอ่ะ น่าสนใจที่เราจะมาใช้แบบ ศึกษาพฤติกรรมเขาได้อ่ะ
ฮะ
มึงหมายความว่าไงนะ
เออแล้ว คือใครนะ น้ำฟรีตักเองตรงนู้นนะคะ
อะไรนะครับน้ำฟรีหรือน้ำฟักนะครับเมื่อกี้
น้ำฟรีไอสัตว์ ไปเลย ไปช่วยตักหน่อยเร็ว
ไหนอะ
รอแป๊บ เดี๋ยวก็มา
ตุนไปแล้วสองถ้วยครับอยู่ไปอาทิตย์หนึ่ง
น้องแก้มใส ไอคนที่กลัวแสงอะวันนี้เขาจะมาไหม
น่าจะได้เจอนะคะ เพราะว่าพี่เขามาทุกวัน
โอ้โห
อืม
ขอบคุณครับ
กินมันทุกวันเลยเหรอ
อืม
อ่ะ
นี่ไง
นั่นไง พี่เขามาละ
ใส่สูทมาโอ้ย
โห วันนี้ร่มแดง
โอ้โหเป็นฉันฉันไม่บอกเพื่อนหรอกนะว่ามีแบบนี้ที่
เก็บไว้คนเดียว
เออ
ต้มเลือดมาเหอะหมูสักกี่ตัว
ไม่บอกว่ากินแต่เลือดอะแต่เขาถือร่มมาอันเนี้ยแปลก
เพิ่งออกจากห้อง
ก็น่ารักดีออกเมือง
อุ้ย
อุ้ย
เออ
แกง
ไม่ได้แอบมองนะ
อุ้ยเขาอ่านใจได้เหรอ
ไม่รู้
อุ้ยโมโหอ่ะ
มาละ แม่งชามใหญ่อีกแล้ว น้อง เอาแบบนั้นสองที่สามเลย
เฮ้ย สั่งอะไรเยอะแยะ กินหมดเหรอ
ขายเก่ง
ธาตุเหล็กไง มีประโยชน์ต่อร่างกายนะเว้ย ไม่รู้หรอ พอโลหิตจางอ่ะ กินเข้าไปเยอะๆ มันช่วยได้ ป้องกันอ่ะ
ไม่ไหว
พวกมึงนี่ไม่รู้อะไรกันเลย VIP มันคือเราเว้ยต้มเลือดหมูต้มเลย
ท่านเองก็ชอบกินเลือดเหรอ
เราจะทำไม
งั้นเราก็พวกเดียวกันสินะครับ
อุ้ย
กลิ่นท่านหอมเหลือเกิน
อ่ะแล้วมึงว่าไม่ใช่
จะสโลแมนติกทำไมเนี่ย เอองั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ฉันชื่อพัน แล้วท่านชื่ออะไร
ราตรี
ผมชื่อ โย
มันทำอะไรไม่ได้นอกจากยกแขนขึ้นมาเล่นเร็ววังกาเล่นเร็ววังกา
โหหนูก็ต้องทานผู้ชายดิลูกมันจะได้เข้ากัน
จริงเวลาไปผับหนูจะได้คู่กันเลยไม่ต้องหาพวก
ใช่
พันราตร
ทานราตรี
ี สิ่งนี้ไม่เจอใครๆให้เขาด่ามึงนะคะ
ไม่ตาดานายกา เออ
โยครับ
อ้าวชื่ออะไรนะ
ต้มเลือดหมูจงเจริญ
โย เฮ้ยแก ทรงดีนะ
ต้มเลือดหมูจงเจริญใช่ไหม
แล้วเหมือนการ์ตูน
อืม
ท่านกลับบ้านเถอะ ค่ำมืดแล้ว แช่เย็นไว้นะ เก็บไว้ทานได้หลายมื้อ แต่ทานสดๆใหม่ๆจะอร่อยกว่า หวานๆกลิ่นก็หอม เย้ายวนใจสุดๆไปเลย โบกมือลา แล้ววันหน้าพบกันใหม่ ท่านโย
เอาผมออกก่อน
อะไรหมดอะไร เอาย้าย
ย้าย
ชั้นสี่เสร็จด้วย
ชุดสวยหรือเปล่า
ทำไมปีกตะวันตก
ไม่ได้เปิดมานานเนี่ย ห้องนี้ก็ประมาณเนี้ย มีห้องน้ำในตัว มีแอร์ อย่างเย็นๆอยู่เลย ไม่ได้เปิดนะเนี่ย อาจจะมีขี้ฝุ่น ห้องนี้ไม่มีคนพักมานาน เดี๋ยวเอาไม้กวาดมาให้
เฮ้ย
แม้มัน
<laughs> ไปแบบเฉลียงข้าง
แม่มัน
ไม่เอาห้องนี้เด็ดขาด
อุ้ยน่ากลัว คือแม่กลับขึ้นมาตั้งเองบน
แล้ว ห้องข้างนี้ว่างด้วยไหมครับ
เมื่อกี้ห้อง412ห้องนั้นไหนว่างแต่เปิดให้ดูอ่ะ
อยากได้แบบข้างๆกันเลย ห้องข้างๆมันเลยอะครับ
ไม่ว่าง ว่างแต่ห้องนั้นแหละ เฮ้ยเพื่อนกันแหละแต่มีอยู่ห้องเดียวกันไปเลยล่ะ
เออ
คือ ไม่ขนาดนั้นนะครับ แบบว่าแค่ข้างๆห้องกันก็พอ ผมกลัวมันขโมยของอะครับ
เออ เขาชอบขโมยของเหรอ วันก่อนหัวใจผีก็ให้ไป
อืม
เขาคงเอาใจผีไปแล้วสินะ
ครับ
แล้วดูดิ
นั่นดิ นี่กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย
หรือให้กูไปอยู่แทนไหม
หรือว่าไปอยู่ด้วยกันหมดนี่แหละ
เออ ไม่ต้องเลย เดี๋ยวกูจัดการเอง คือห้องมันแคบด้วยว่ะ
กากเวอร์
เออซีน
เดี๋ยวยังไงพวกมึงไปช่วย research part อื่นแทนก็ได้
ขอโทษนะ ไอเนี่ย ไอ้นั่นอ่ะ เออ มันเกี่ยวอะไรกับโปรเจกต์เราวะ
เขาดูแบบไม่ปกติอะ ถ้าคนคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดาขึ้นมา
หรือว่าถ้าเขาเป็นชาวดาวอังคารที่แบบมาตามหารักแท้บนโลกมนุษย์อ่ะ
ใช่ไหม เพอเจอ
ก็มีความเป็นไปได้นะเว้ย ยังไงเขาก็แปลกจากคนปกติไปอยู่ดีอะ กูรู้สึกว่ากูมี sense ว่ะ
คนแปลกๆมันก็มีอยู่ทั่วไปอะวะ
นี่ มึงไม่เชื่อในกลุ่ม UFO ในแก๊งแล้วเหรอวะ
น่ากลัวค่ะ
อ๋อ อืม เหนื่อยนะคะหนู โอ้ย
โอ้ย น่ากลัวมาก แสดงตัวเลย
ท่าน
แบบนายพัน เอ้ยพัน
ด้านหน้า ซุกี้
เออเออใช่มีนายพันด้วย
ซุกี้ในพัน
ท่าน อยู่ที่นี่ ห้องนี้
เพิ่งย้ายมา
เออใช่ใช่พอดี เช่าไว้นานแล้วอะแต่เพิ่งได้ย้ายเข้ามาอยู่
ปกติห้องนี้ปล่อยว่างไปเลยดิ ตั้งแต่มีเหตุการณ์
อุ้ย
เออ <laughs> ไม่ต้องเล่าดีกว่า <laughs> เดี๋ยวนอนไม่หลับอะ
อยู่ลำพัง ไม่กลัวผีเหรอ
อุ้ย กลัวอยู่ไปอยู่ด้วยได้ไหม เอางี้ ได้ไหมล่ะ
ว่าไม่ใช่โยแหละ <laughs> น่าจะเป็นยูยี่แหละ
เยอะเย่ มองเนี่ยมองเขากินเนี่ย เราก็ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้มีโปรโมชั่น เดือนแห่งความรัก ถ้ามากินแบบเป็นเซ็ตคู่รัก จะลด 50% ใช้สิทธิ์ไหมคะ
<laughs>
อุ้ย
เฮ้ย
วันนี้ก็เป็นสีคู่รักได้เลยครับ
ฮะ
เฮ้ยเป็นไปก่อนเถอะลดตั้ง 50%
เออตั้ง 50%
อะไรเนี่ย
โหเหลือตั้งเหลือ5 บาทเอง
ท่านไม่ต้องเคิมไปหรอก
เอาจานละ60
ฉันไม่ได้คิดอะไรกับท่านแบบซับซ้อนเลย ฉันแค่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายนะ
เออ อย่าเด๋อ
อืม
คิดไปไกลละสิ
เขากินอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ
มึงกินก๋วยเตี๋ยวทุกวัน
อ๋อโอเค
อย่าไปว่าเขาเลย
ไม่อยากรู้
ดีฮะ ที่นี่ให้ขึ้นมาบนดาดฟ้าได้ด้วย
ท่านเองมีจุดประสงค์อะไรหรือเปล่า
เออ
เห็นว่าท่านสนใจฉัน
จริง
ฮะ
ก็ท่านติดตามมาอยู่ที่เดียวกับฉัน
เออ
ทีแรก ท่านยังดูกลัวฉัน แต่ตอนนี้ ท่านอยากเข้าใกล้ฉัน สิ่งที่ท่านทำมันแปลก
โห มันจะมีใครแปลกไปกว่าในพันอีกเหรอเนี่ย
ท่านทำตัวแปลก
แปลกอะไรวะ
หรือท่านว่าฉันแปลก
เฮ้ย ปกติเลยเหมือนคนทั่วไปแหละ อืม
เขาใส่วิกเหรอ
ไม่รู้เหมือนอ่ะ
ถอนนั้นหล่อ
ฉันไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วไปหรอก ท่านจึงเขลานะ
อะไรของเขาวะเนี่ย
ก็เรื่องจริง
อยากรู้จักฉันเหรอ
เออ
ด้วยเหตุอะไร แจ้งก่อน ต้องจริงใจต่อกัน ท่านติดตามฉันทำไม ฉันจำท่านได้ เวลาที่เรามองตากัน
อืม
มองตา
แล้ว
เราเคยพบกันมาก่อน
อุ้ย
ฮะ ว่าไงนะ ทำไมจู่ๆก็รู้สึกคุ้นๆแฮะ คุ้น
คงเป็นท่านจริงๆฉันจำกลิ่นท่านได้ที่จริงแล้วท่านก็จำฉันได้ใช่ไหม
อะไรนะใครจำอะไรใครจำได้ เอ๊ะ
พี่สุดหล่อชื่อยายอ่ะ
อืม โอ้ย
ชายคนนั้นหน้าคล้ายกันมาก
อุ้ย
ผมอยากชิมติมบ้างอ่ะ
อืม
ไม่แบ่ง
แรงมากคุณแม่
ไม่อ่อนโยนเลยอ่ะ
เกลียด
ก็คงแค่คล้ายช่างมันเถอะคิดไปก็ปวดหัว
เฮ้ย
นั่น
หายไปไหนแล้ววะ
หงายหลังค่ะ
เออ
หรือว่าเขาจะเป็น
อืม ไปกลัวในห้องก่อน นี่ไงมาละ
คุณพันครับ ได้ยินไหมครับอยู่ในห้องไหม เรายังคุยกันไม่จบเลยนะครับอย่าคิดจะหายก็หายไปแบบนี้สิครับ คุณพัน
ประตูมีให้เปิดก็เปิด
อยู่แล้ว
คุณพันครับ
บุกรุกเกิน
อืม
คืองี้ ผมบอกความจริงก็ได้ คือผมกับเพื่อนกำลังศึกษาเรื่อง
ชอบกินเลือด กลัวแสง ชอบดมกลิ่น
ฉันไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วไปหรอก ท่านช่างเขลานะ
และไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป ที่บอกไปเรื่อง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะได้รู้ และอาจจะมีแน่ๆนั่นคือ
อุ้ย
นอนในโรง
อุ้ย
แวมไพร์
ฟันแวมไพร์พลาสติกอ่ะ
เออ
เออ ว้าวเนี่ย แล้วมันก็หลุดออกมา
อ๋อเป็นมุกตลก
เป็นคอนแถมขนม5 บาท
อ๋อแฟนซี
อืม
แฟนซีเลยนะ <laughs> มันเอ็นดูอ่ะมันแบบพายที่น่าเอ็นดูนะเอ
นายเอนเดล อยู่มาเป็นพันพันปี
อ เออเขาก็ว่างานว่าซ่านว่ะ
นั่นแหละเป็นเส้นเรื่องที่มันแบบเป็นแวมไพร์
อืม
ที่ ไอ้น้องเนี่ยมันก็คิดว่าแบบว่าเป็นแบบมนุษย์ต่างดาวมาแล้วต่างดูด
เออเขาศึกษาเรื่องนี้อยู่
ใช
อื่ ม
แล้วมันก็เนี่ยดันมาสงสัยว่าอ๋อหรือจริงๆแล้วอ่ะมันมีสิ่งชีวิตพิเศษ
อ่า
ที่มากกว่าอันเนี้ย
ที่มากกว่าคนมีสปีชีส์อื่นใน่
ใช
อ๋อ
นั่นก็คือแวมไพร์
นั่นเองอุ้ย
เออก็อาจจะรู้ความจริง
แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะเขาใจนี่เหรอ เขาจะเจอกันแค่กินไอติมแล้วก็จากไปจริงๆเหรอเสียใจนะ
มันก็คงเป็น feel ที่แบบเคยเจอตอนเด็กๆไงแล้วว่าคุ้นจังเลยว่าเคยเจอเพราะอีตาลุงนี่มันก็อยู่มานานอะไรเงี้ย
อ่า อ่าใช่
เออ
ในพันอยู่ยาวนานคงทน
อยู่คงกระพันอยู่ยงคงพันด้วย
สุดๆเออก็เป็นดูน่ารักนะพระนางอะก็ดูแบบน่าอินเตอร์ทั้งคู่เลยอ่ะอืม
ใช่ แล้วก็ใส่ไม่ยั้งเลยเห็นไหมตัวพระตัวนางก็คือแบบ เท
จริง
เทสไม่ไหวน่ารักน่ารัก
เออแล้วอยากรู้อะ
อืม
ว่าเขาใส่วิกใช่ไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเลือกที่สุดของใจกันเลยดีกว่าโอเค
เออ ที่สุดของใจเราเป็นนี่แหละอีต้มเลือดน่ะ
อืม อ่า
เราแบบมัน ดูไปแล้วก็ อีถ้วยถ้วยเล็กๆอ่ะเราก็มองว่าแบบเออก็แค่อิ่มมันก็อร่อยแล้วแล้วที่มันปาแบบแม่ค้าขายอ่ะ
ใช่
แม่ค้าที่ขายเย็นตาโฟขายต้มเลือดหมูที่เขาต้องขายคืนหนึ่งอ่ะ
จริง เออเอออ๋อที่เขาเป็นถังตั้งไว้หยิบใส่เออ
ใช่ มันคือสเกลนั้น
อ่าฮะ
ซึ่งเขาเอามานำเสนอให้เราดูมันดูโอเวอร์แล้วกินสองกินสามอะไรเงี้ย
สอง แล้วเขากินดูอร่อยอ่ะ
มันก็เลย เออต้องยอมรับนะว่าเขาถ้าเกิดเขากินไม่เป็นหรือว่ามันผะอืดผอมแล้วเขาต้องทำแสดงให้มันกินอร่อยอะ
ไม่ชอบ อืม
นับถือ
สุด
แต่ตัวเรามองอ่ะ โอ้ยสายใจต้องใจปั่นป่วนเอ
ๆโอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะเออจริงฉันอาที่สุดของใจ
อ
EP แรกฉันชอบความแปลกๆเป็นกลุ่มเพื่อนทำวิจัยเรื่อง
อ่า
UFO
ใช่เป็นแก๊ง UFO
แล้วก็มาเจอแวมไพร์
เออ
แล้วก็มีห้องผีสิง มันมีความแปลกในแปลกของแปลก
มันเออมันมีความแบบ เหมือนเขาก็นั่นแหละอย่างที่น้องว่า
เออ
มันจะมีพลังงานสิ่งมีชีวิตอะไรพิเศษ ไปกว่านี้มันก็เลยหมายถึงว่ายำรวมมาเลย
อ๋อ
อืม
แต่คือถ้าเลือกทั้งหมดอะคือห้องอะ คืออยู่ไม่ได้สุดแล้วอะ
เอออันนั้นดู
น่ากลัวสุด
น่าจะน่ากลัวสุด
เออเราไปดูตัวอย่างตัวต่อไปกันจ้า
แวมไพร์เฮ้ย
อยากรู้ว่าท่านชอบแวมไพร์ไหม
ใครจะไปชอบ บ้าปะเนี่ย
แต่ฉันอยากให้ท่านชอบมันนะ มันจะมีแวมไพร์แบบที่น่ารักน่ารักอยู่ด้วย
อุ้ย
แต่ท่านอย่าไปแจ้งใครนะ เป็นความลับ ฉันไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับฉัน เว้นท่าน
มันมีจริงเหรอวะแวมไพร์
ผมว่านะ แม่งเพี้ยนชัวร์
กลิ่นของท่าน ช่างหอม
อ๋อหรือว่าคอนเซปต์เขาเป็นแบบว่าผมยาวผมอะไรผมกะไรคะ
พวกท่านเคย
ผมยาวผมกะไรเขาก็เลยต้องแบบใส่วิกหรือเปล่า
อ่ะเนี่ยนะ ความสนุกแบบนี้คือแบบความแบบพิเศษของแบบสปีชีส์หรือว่าอะไรเงี้ยที่น้องมันคิดอะไรอย่างเงี้ยติดตามรับชมกันได้นะกับอายุมั่นขวัญยืนนะได้ทาง
อืม
WeTV นั่นเองก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันว่ามันจะเป็นอีท่าไหนถ้าเกิดว่าคือไม่ชอบแวมไพร์หรอแวมไพร์มีน่ารักน่ารักด้วยนะนี่เขาว่าอย่างงี้ แล้วก็มาป้ายยาก็ได้เขาทั้งคู่คือใครหรือใครคือเขาเรามาอธิบายกันใต้เมนนี้ก็ได้ แล้วก็มาดูกับเราก็ได้ทาง doo yong a แบบนี้เป็นเพื่อนกันงงๆไปเพื่อนกันด้วย
โอเควันนี้ฝากทุกคนคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจสองคนนะคะ
ตอนนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บาย น่าจะผู้จัดเดียวกับพี่สตินะเนยปะ
ใช่ไหม
ฉันว่ามูดแบบใช่ใช่เลย
ตลกโปกฮาก็มันขำมาก
แบบ ความแบบ เป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย
เออหรือว่าไอ้นี่ไหมล่ะ
แฟนตาซีเวิลด์
อาทิตย์หน้าเป็นอะไรดี
อะไร
กาหัง
ฉันบอกแล้วที่เห็น3จุดอะกระสือ
<laughs> จบ
เสื้อ